สวัสดีครับครับผม Bankgarmo เกม caster ผมนะ วันนี้ผมจะมากับการ Live Reaction กับ Anime Short อันใหม่ของ Overwatch The Last Bastion นั่นเองครับผมนะ ซึ่งไอการทำ Live Reaction Overwatch เนี่ยก็มีหลายท่านขอผมมาตั้งนานแล้วบอกให้พี่ทำ Live Reaction Anime Short ให้หน่อย แต่ผมก็บอกว่าผมดูไปแล้วไง ผมก็เลยไม่รู้จะ Live Reaction ยังไงก็กูรู้แล้วกูดูไปแล้วกูรู้ไปแล้วอะไรเงี้ย <laughs> ตั้งแต่อันฮันโซกับไอไอวิโดและเออผมดูไปหมดแล้วไงเลยไม่ทันได้ทำ Live Reaction ครั้งนี้มันมาใหม่ ผมยังไม่ดูก็โอเคจะมาทำการ Live Reaction กันเลยดังนั้น ถ้าใครยังไม่ดูมาดูกันได้ครับผมนะ ถ้าดูจากหน้าปกของคลิปนี้แล้วก็ชื่อตัวคลิปน่าจะเป็น Anime Short ของ Bastion นะผมนะ ถ้าใครที่เล่น Overwatch คงจะรู้กันดีว่าไอตัวนี้เป็นตัวโกงที่ได้ Play of the Game ค่อนข้างบ่อยมาก มาดูซิว่า Anime Short จะทำให้ภาพลักษณ์มันดูดีขึ้นป่ะ <laughs> เพราะคนเกลียดมันมากเลยนะไม่ได้ Play of the Game แบบง่ายๆแบบว่ากด shift แล้วก็ยืนยิงอย่างเดียวอะไรเงี้ย เอาเป็นว่าเรามาดูกันดีกว่าผมนะว่าในเรื่องของ Bastion มีอะไรบ้างมา อืม Blizzard Entertainment ซึ่งไอ Animation Short แต่ละอันที่ออกมาก็สุดยอดผมนะ แล้วดูโอ้โห สวยสดงดงามไม่เปลี่ยนแปลงครับผมนะแอนิเมชัน ผมยังสงสัยไม่ไปทำหนังสักทีวะ <laughs> ทำแอนิเมชันหรือว่าทำหนังของ Overwatch ได้แล้ว ดูกราฟิกครับผม แต่ละอันที่ผ่านมาผมก็ดูแล้ว โอ้โหแม่งโคตรสวยอ่ะ ดูเนี้ยโอ้โห อย่างสวย ไอ้นกตัวนี้ผมจำได้เออ มันเป็นหนึ่งในไอ้ highlight of the game ของไอ้ตัว Bastion ไอ้นกตัวนี้จะอยู่ด้วย เออตกลงว่านกตัวนี้มีความสัมพันธ์ไงกับ Bastion เราจะอาจจะได้รู้กันก็ได้ เออ นี่ไง Bastion <laughs> อ๋อ นี่ฝุ่นเกาะอย่างนั้นเหรอ เนี่ยเนี่ยเออเนี่ย ตอน highlight of the game มันจะมีฉากซูมหน้านกตรงนี้ครับผมนะ <laughs> โอ้โห มันพังเอาก็เลยบอกมันพังไม่ใช้ได้เลย <laughs> นกน่ารักว่ะผมนะ เอาแล้วติดเครื่องแล้วใช่ไหม นออือหือโอ้โหแล้วจะดูภาพธรรมชาติดอกไม้เป็นต้นไม้ โอ้ มันช่างเจริญหูเจริญตาเหลือเกินครับ มันสวยเกินจริงอะแอนิเมชัน แล้วก็อ๋อ นี่ไง นี่ไง skin นี้ ผมมี skin นี้ของ Bastion นะผมนะ เออ ผมก็สงสัยอยู่ว่าทำไม Bastion มันมี skin ไอใบไม้ใบหญ้าเกาะติดตัวที่แท้มันมาจากตรงนี้นี่เองอ๋อ เป็น skin ที่คนที่ซื้อเกมแบบ Origin จะได้เท่านั้นนะผมนะ ใครไม่มีก็ไปหาซื้อเกมตัวนั้นมาได้ <laughs> โอเค Bastion นี่โปรแกรม map อะไปที่ไหนอะอ๋อ สแกน map แล้วก็ลงมาแล้วบอกทางไปเลย สะดวกดีเว้ย ที่ดูแอนิเมชันแม่ง สวยจริงเลยอ่ะ ดู Bastion นะผมนะ ดูการเดิน โอ้โห แล้วดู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 ภาพ โอ้โห ดอกไม้กระจุยกระจาย มันช่างร่มรื่นเสียจริง อื้อหือมองไปข้างบนนะผมไอ้ยาโอ้โหดูพระอาทิตย์โอ้โหแสบตาแสบตาในความสวย อืม อ้าวกวางว่าไง แล้ว Bastion มามาอยู่อะไรอยู่ในป่าเนี่ยมันไปไปไปมามายังไงไม่รู้ว่า หรือว่าเป็น Bastion ยุคยุคเต่าล้านปี อยู่ที่นี่มาเป็นล้านปีอะไรแบบนี้แล้วป่ะเวอร์ไป นี่ อ๋อนี่คือการบอกเป็นจุดเริ่มต้นของที่นกตัวนี้กับ Bastion มาเจอกันป่ะเออ ว่ายนกตัวนี้มาเจอ Bastion ที่ยังไม่ใช้งานแล้วก็เปิดมัน สุดท้ายทั้งคู่ก็ไปกลายเป็นคู่หูกันใน Overwatch อะไรเงี้ยเออหูเดือปลาหูดูน้ำโอ้ โอ้ละลานตา นกอ้าว เอานกจับหนอนกิน Bastion ตกใจเลยเมื่อกี้ฮะ ทำไมอยากสงสัยเลย Bastion นกกินหนอนไม่ธรรมดา ดูโอ้โหสร้างรังอีกน่ารักก็ผมนะ ที่ผมดูไปยิ้มไปเลย <laughs> แม่งน่าปลื้มอ่ะ Bastion สร้างรังครับผม นกหัวขวานเจาะต้นไม้ผมนะทำไม Bastion Bastion ตกใจอะตกใจอะไรวะ เดี๋ยวหาใหญ่ นกหัวขวานเจาะไอ้ต้นไม้เฉยอะไม่มาดูตกใจขนาดนั้นโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้เปลี่ยนเป็นสีแดงอู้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  อ๋อ สีแดงนี่โหมดโหดโอ้โหหลังพังเลยเฮ้ยไม่ใช่นกตายอ่ะชิบหายนกตายเปล่าวะเนี่ย คนนั้นนกตายมันจะโคตรเศร้าเลยเนี่ย อ๋อปกติมันจะเป็นสีฟ้าแต่พอเป็นสีแดงแล้วมันจะโหดร้ายทารุณอะไรเงี้ยอ่า และดูผมนะตอนแรกๆร่มรื่น พอนกหัวขวานตัวเดียวแม่งยิงกระจุยเลยต้นไม้ แล้วทำไม Bastion มันถึงยิงอ่ะมันได้ยินนกหัวขวานแล้วมันเกิดคลั่งขึ้นมาอะไรอ่ะ เพราะมันเป็นเสียงเหมือนเสียงปืนป่ะเพราะมันเสียงตรนี่รวมเออจะว่าไปมันก็เสียงคล้ายๆเสียงปืนนะ Bastion อาจจะตกใจว่ามีการยิงกันก็เลยเปิดโหมดป้องกันตัวแล้วก็ยิงใส่กราดไปทั่วป่าอะไรเงี้ย นกบอกกูไม่ทำอะไรโดนยิงไปแล้วมั้งนะ <laughs> นกหายไปเลยเฮ้ยอย่าบอกนะว่าตายแค่นี้งั้นมันจะไปโผล่ในเกมได้ไงล่ะเพราะว่ามันยังรอดอยู่ อ๋อแมปที่ตั้งไว้ตอนแรกของ Bastion นำทางไปที่เมืองนั้นเหรอโอเค มันจะมีอะไรอ่ะทำไมต้องนำทางตรงนั้นด้วย ดูภาพแม่งโคตรสวย ก้อนเมฆเป็นก้อนเมฆครับผม เมืองไอ้เมืองนั้นผมคุ้นๆว่ามันเป็นแมปหนึ่งที่เราเล่นใน Overwatch จำไม่ได้แล้วมันเมืองชื่ออะไร อ๋อมีซากด้วยครับผมนะ โหมีหลายตัวด้วยเพื่อนมันเหรอหรือไง ตัวเออมันน่าจะเป็น Bastion อีกตัวหนึ่งนะ ใช่ป่ะอ๋อนี่อ๋อนี่ไงอันนี้ท่าที่รักษาตัวเองของ Bastion ในเกมผม ไปรักษาเพื่อนเลยไง อ้าว อู้อู้ ว้าอู้ไลฮาร์ดไลฮาร์ด ไลฮาร์ดกวาดลาโหแล้ว Bastion มีหลายตัวมากผมนะไลฮาร์ดเป็นโอ้โห ไลฮาร์ดยกก่ออย่างเท่โห Bastion ปะทะมนุษย์อะไรเงี้ย ว้าวอู้อู้อู้ ว้า สีแดงเลย เมื่อกี้เป็นการดึงความทรงจำจากตัวหุ่นยนต์นั้นปะ สีแดงเลย อ๋อเพราะว่ามัน เพราะเพื่อนๆมันได้ความทรงจำจากเพื่อนๆมันที่ว่ามันรบกับมนุษย์มาใช่ไหมตอนนี้มันก็เลยจะไปล่ามนุษย์ที่เมืองนั้นใช่ไหมเนี่ยมันขึ้นตัวสีแดงแล้วอ้าวนกยังไม่ตายนี่ Bastion เนี่ยมันเสื้อสีแดงมันจะไปฆ่ามนุษย์ที่เมืองนั้นเนาะผมว่า อ้าวนกบอกมาทำรังต่อมึงทำรังกูพังทำใหม่ไหมอะไรเงี้ย อ๋อ อ๋อ symbolism ครับผมนะ Bastion อะไรจะ มันเมื่อกี้มันมีทางแยกสองทางคือจะไปป่าหรือว่าจะไปเมืองเงี้ยไปเมืองฆ่าคนไปป่ากลับสู่ความสงบ สีแดงสีฟ้ามันเริ่มสลับกัน น่าแล้วสีฟ้าชนะใช่ไหม ไอ้ยาวางใหม่มามาสร้างใหม่สร้างใหม่แย่ เน่อ๋อ โหนี่นกตัวนี้นี่นกฮีโร่มากเลยเนี่ยช่วยให้ Bastion เห็นทางสว่างครับผม ใช่ไหมเออกลับเข้าป่าหาสันติสุขดีกว่าแทนที่จะรบกับมนุษย์ที่เมืองเนี่ย โหเป็นมิตรภาพที่น่าชื่นชมครับผมนะระหว่างนกกับ Bastion ในความทรงจำของเยเวนจีนาโบรคนสร้าง animator ป่ะ Overwatch โอเคครับผม Overwatch ขายแล้ววันนี้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ไม่มีทุย ไอ้นั่นไอ้นั่น map ใหม่เนี่ยไอ้ชายเวลเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นั่นมัน map ใหม่แน่เลยเนี่ยผมไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเอ้ามันมี map ใหม่แล้วเหรอ ผมก็ไม่ได้เล่นสักพักไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยมันอัปเดตมาแล้วมั้งแต่ก็โอเคครับผมนะก็จบไปแล้วสำหรับการ Live Reaction กับ Overwatch Anime Short The Last Bastion น่าจะหมายความว่า Bastion ตัวสุดท้ายนั่นเองก็คือเพื่อนแม่งตายหมดแล้วแต่จากภาพที่เราเห็นตอนที่ Bastion ระลึกถึงเหตุการณ์ว่าพวก Bastion นะสู้กับมนุษย์ มันน่าจะเป็นตัวสุดท้ายที่เหลืออยู่ อ๋อเพราะผมเห็นอย่างนี้ผมก็พอจะคิดได้ว่าทำไม Bastion มันถึงได้ไปกองอยู่ตรงในป่ามันอาจจะมีโปรแกรมผิดพลาดทำให้เกิดช็อกแล้วก็ดับไปกลางป่าก่อนที่มันจะไปรบกับมนุษย์ที่อยู่ข้างนอกนั้นมันก็เลยเป็นตัวเดียวที่รอดเพราะว่าพวกเพื่อนๆที่เหลือมันไปฆ่ากันอยู่ในตรงนั้นหมดแล้วไงแต่ว่ามันมา หมดสภาพก่อนในป่า ที่มันไม่ถูกทำลายเพราะว่าคนอาจจะคิดว่ามันพังไปแล้วก็ได้มันก็เลยหลับอยู่ตรงนั้นเพื่อนก็สู้รบกันเสร็จแล้วเหลือแต่มันคนเดียวอะไรเงี้ย น่าชื่นชมเหมือนนั่นเอ้ยดูแล้วรู้สึกซาบซึ้งนะผมนี่ดูแล้วยิ้มแก้มปริไปทั้งคลิปเลย นกแม่งน่ารัก <laughs> แล้วก็ Bastion นี่ก็ ก็เป็นการบ่งบอกเรื่องราวของ Bastion ได้อย่างดีครับผมนะ ไม่มีการพูดกันเออผมเพิ่งสังเกต ไม่มีการพูดคุยกันแม้แต่คำเดียว แต่ก็เป็น trailer ที่ทำให้เรารู้สึกซาบซึ้งได้เป็นอะไรที่สุดยอดมากผมนะ สมแล้วกับที่เป็น Blizzard ทำ trailer ขึ้นมาสุดยอดเลยแล้ว ตัวแอนิเมชันก็ภาพสวยสดดีอุ้ยสุดยอด มันจะมีอีกเปล่าวะเนี่ยพอผมดูนี่แล้วผมรู้สึกชอบ Bastion ขึ้นมาเลยนะเออตอนแรกก็หมั่นไส้แม่งเพราะแม่งได้เพจ Play of the Game มันก็รู้สึกเกลียดนิดนึงอะแต่ดูไอ Animation Short นี้แล้วก็โอ้รู้สึกถึงความน่ารักของ Bastion ขึ้นมาครับผมนะเออเออไว้เฮ้จะมีอีกเปล่าวะก็มีหลายตัวที่มีไปแล้วอ่ะยังมีตัวที่ผมสนใจว่าถ้าเกิดจะมีต่อนะเพราะที่ผมอยากดูคือมีตัว D.Va ใช่ไหม D.Va ไม่มี Animation Short ใช่ไหมล่ะแล้วก็มีตัวอะไรที่ยังไม่มีแล้วน่าดู Pharah ไหมเออ Pharah มี comic แล้วแต่ผมไม่รู้ว่ามันมี Animation Short เปล่า แต่ก็ไว้รอดูกันถ้าเกิดมันมีต่อไปเดี๋ยวผมจะมาทำ live reaction ก่อนผมนะ ก็ไว้เจอกันใหม่part หน้าครับผมแบ็คกอม caster สำหรับนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับฟู